อ่าสวัสดีครับเรามาต่อกันตอนที่สองนะครับจากข่าวที่แล้วนะครับถึงตรงไหนแล้วข่าวที่แล้วถึงตรงออบโอบอ้อมเอาใจคนอย่ายนเหตุแต่ใกล้ก็คือให้เราพิจารณาอะไรอย่างถ่องแท้และถี่ถ้วนนะครับท่านไทยอย่าหมายโทษท่านไทยอย่าหมายโทษคำว่าไทยตัวนี้แปลว่าผู้เป็นใหญ่นะครับอย่าหมายโทษก็คืออย่าอย่าจ้องจะจับผิดคนที่เป็นใหญ่นะครับในที่นี้นะก็หมายถึงพระมหากษัตริย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คืออย่าอย่าอย่าหมายโทษอย่าจ้องจับผิดนะครับคนโหดให้เอ็นดูคนโหดคือคนน่าสงสารจงเอ็นดูนะครับจงจงหน้าจงเอื้อเฟื้อเขาพูดง่ายๆยอครูยอต่อหน้าอันนี้ยาวเลยนะครับนักเรียนขีดได้ยาวเลยยอครูยอต่อหน้ายอข้าเมื่อแล้วกิจยอมิตรเมื่อรับหลังลูกเมียยังอย่าสรรเสริญเยียวสะเทินจะอดสูนี่ยาวเลยยอครูเขาบอกให้ยอต่อหน้าเพราะครูบาอาจารย์เขาไม่ได้มีความ คือยอไปเถอะนะครับเขาไม่ได้มีเขาเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาดีแค่ไหนไม่ดีแค่ไหนอ่ะเขารู้อยู่แล้วเพราะเป็นผู้ใหญ่เราสามารถพูดได้ตรงๆเลยนะครับยอข้าเมื่อแล้วกิจก็คือยอ คนรับใช้ในที่นี้นะเมื่อก่อนก็ยังมีค่าไพ่ค่าทาสนะครับก็คือยอเมื่อเขาทำงานเสร็จแล้วถึงจะชมบางทีเราไปชมเขากลางคันปุ๊บเขาหยุดแล้วทีนี้ทำไงล่ะชมไปแล้วยอมิตรเมื่อรับหลังเขาบอกว่าถ้าจะยอเพื่อนยอมิตรต่างๆต้องยอตอนรับหลังนะครับเพราะเพื่อนเนี่ยจะเหลิงง่ายพูดง่ายๆจะแบบยิ่งฮึดฮัดใหญ่นะครับลูกลูกเมียยังอย่าสรรเสริญคำว่าลูกเมียยังยังในที่นี้คือยังมีชีวิตอยู่อย่าพึ่งสรรเสริญอันนี้เห็นไหมสอนผู้ชายเหมือนอันยูอันหนึ่งที่บอกลูกเมียอย่าวางใจอันบนนี้เห็นไหมลูกเมียอย่าวางใจอันนี้ก็อย่าสรรเสริญอย่าเยินยอลูกเมียนะครับของตนเอง เยียวสะเทินจะอดสูคำว่าเยียวเนี่ยเป็นภาษาโบราณแปลว่าแม้ว่า นะครับ แม้ว่าสะเทินคำว่าสะเทินเนี่ยเราเคยเจอไหม สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกอย่างเงี้ยนะครับแปลว่าครึ่งครึ่งกลางกลางคือถ้าแม้ว่าหรือว่าถ้าก็ได้เยียวแปลว่าถ้าก็ได้ถ้าเขาดีครึ่งครึ่งกลางกลางแล้วเราจะอดสูอดสูแปลว่าอับอายเราจะอับอายคือทั้งหมดนี้เขาบอกว่า เราอย่าชมเนี่ยใครมั่งล่ะนะครับชมตอนไหนครูชมได้ตลอดไม่เป็นไรขี้ข้าชมให้เขาเสร็จก่อนมิตรชนรับหลังลูกเมียมีอย่าเพิ่งชมนะครับลูกเมียยังมีชีวิตอยู่อย่าเพิ่งชมเพราะว่าถ้าเขาดีครึ่งครึ่งกลางๆเราจะอับอายอับอายตัวเองที่ชมไปแล้วนั่นเองอย่าชังครูชังมิตรก็คืออย่าเกลียดชังก็คือเกลียดอย่าเกลียดครูเกลียดเพื่อนนะครับ ผิดอย่าเอาเอาแต่ชอบนะครับอย่าทำสิ่งไม่ดีผิดคือสิ่งไม่ดีเอาแต่สิ่งดีๆคือสิ่งที่ชอบ นบเนาะอะไรนะนอบตนต่อผู้เฒ่าผู้เฒ่าในที่นี้ก็หมายถึงผู้ใหญ่ก็คือมีความอ่อนน้อมนะสอนบ่อยแล้วนะถ้าถ้าดูจากตอนแรกเนี่ยพูดเรื่องนี้หลายหลายข้อเหมือนกันเข้าออกอย่าวางใจก็คือไปไหนมาแล้วแต่นะครับจะไปไหนจะเข้าจะออกอะไรอย่าวางใจ ลึกๆแล้วคือสอนเรื่องความรอบคอบนั่นเองระวังระไวหน้าหลังอันนี้อันเดียวกันเห็นไหมเข้าออกอย่าวางใจระวังระไวหน้าหลังก็คือให้เรามีความระมัดระวังและรอบคอบนั่นเองนะครับเหยี่ยวผู้ชังจะคอยโทษอ่ะอันนี้ก็จัดอยู่ในวรรคนี้แหละทำไมอ่ะทำไมต้องระวังอ่ะเพราะว่าถ้ามีคนเกลียดเราเขาจะคอยโทษเราคำว่าโทษในที่นี้ก็คือทำร้ายเราก็ได้เหยี่ยวแปลว่าถ้าเห็นไหมถ้ามีผู้เกลียดเราอาจจะทำร้ายเราก็ได้เนี่ยวรรคนี้ทั้งหมดเลยสามวรรคอย่ากริ้วโกรธเนืองนิดอย่าเป็นคนที่โกรธง่ายอะไรก็หงุดหงิดอะไรก็โกรธไปทั่วเนี่ยไม่ได้โบราณสอนว่าอย่ากริ้วโกรธคำว่าเนืองนิดนิตยะเนี่ยคือตลอดเวลาอย่ากริ้วโกรธตลอดเวลาผิว่าผิดปริดไปล้างผิวะตัวนี้ไม่ได้อ่านว่าผิวนะลูกผิวะตัวนี้แปลว่าถ้าคือถ้าเราโกรธแล้วแล้วเราทำสิ่งผิด แน่นอนบางคนโกรธขว้างปาสิ่งของทำร้ายยิงปืนใส่กันอะไรเหมือนในข่าวที่เราเห็นเนี่ย ถ้าเราเผลอทำผิดไปแล้วด้วยความโกรธเนี่ยเราจะแก้ไขบ่ได้เลยนะคำว่าบ่อในที่นี้ก็คือคำว่าไปนี่แหละบ่อฮอนไปใช่มิเนี่ยแปลว่าไม่ทั้งหมดนะครับจะไม่สามารถแก้ไขได้เลยนะครับข้างตนไว้อาวุธอันนี้คือสอนให้เรามีความรอบคอบอีกแล้วเพราะเมื่อก่อนบ้านเมืองมีสงครามต้องมีอาวุธอยู่ข้างกายเครื่องสัพพยุทธอย่าวางใจแต่ได้อย่าไว้อย่าไว้ใจนะพวกอาวุธต่างๆเนี่ยคนเขาถือมาเนี่ยอย่าไว้ใจนะไว้ใจไม่ได้นะครับคิดทุกข์ในสงสารอ่าคำนี้ นักเรียนอันนี้ต้องต้องแปลนิดนึงคำว่าสงสารในที่นี้หมายถึงอ่าการเวียนว่ายตายเกิดให้เราคิดไปเถอะให้คิดในทุกข์ของการเกิดแก่เจ็บตายคนเราเกิดก็ทุกข์และเด็กเกิดมาปุ๊บร้องไห้นั่นแหละคือทุกข์และเด็กเกิดมาทุกคนร้องแว้หมดแหละนะครับ แก่ร่างกายแก่เข้าก็ทุกข์เจ็บร่างกายเจ็บเห็นไหมโรคภัย ตายก็ทุกข์คนที่เป็นก็ทุกข์คนที่ตายไม่ทุกข์แล้วใช่ไหมเขาเลยให้เราคิดทุกข์ในสงสารคือคิดไว้ตลอดเวลาเกิดแก่เจ็บตายเป็นสิ่งไม่เที่ยงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่าทำการที่ผิดอย่าทำการการตัวนี้แปลว่างานอย่าทำงานที่มันผิดหรือไม่สุจริตนั่นเองคิดขวนขวายที่ชอบคำนี้อ่านว่าขนนะครับไม่อ่านควบกล้ำนะคิดขวนขวายที่ชอบคือพยายามหาสิ่งที่ดีๆอย่าทำสิ่งที่มันผิดให้ทำสิ่งที่ดีๆวรรคเดียวกันนะครับไอ้สุภาษิตสอนเรื่องเดียวกัน โต้ตอบอย่าเสียคำคนขำอย่าร่วมรักอันนี้คนละอันกันโต้ตอบอย่าเสียคำเวลาคุยพูดอะไรกับใครไปแล้วอย่าเสียคำพูดก็คืออย่าผิดคำพูดนั่นเองพูดว่าไม่ก็คือไม่พูดว่าทำก็คือทำ คนขำ อ่าคนขำหมายถึงคนอะไรความขำไงจำได้ไหมเรื่องกาบเฮเอชมเครื่องคาวหวาน รอยแจ้งแห่งความขำก็คือความลับนั่นเองคนที่มีความลับอย่าไปร่วมรักคำว่าร่วมรักในที่นี้คืออย่าไปคบค้าสมาคมลับลับล่อล่อคนนี้มีความลับเยอะอะไรเงี้ยอย่านะครับพักพวกพึงทำนุกอ่านี่อันเดียวกันปลุกเอาแรงทั่วตนยนเยี่ยงไก่นกกระทาพาลูกหลานมากินยาวเลยนะครับยาวไงเขาบอกให้เราดูแลพรรคพวกของเราทำนุกทำนี้แปลว่าบำรุงดูแล ดูแลพรรคพวกของพวกเราเพื่ออะไรเพื่อวันหนึ่งเราได้ใช้แรงเขาทุกคนทั่วตนคือทุกคนนะครับได้ใช้แรงเขานะครับในเมื่อก่อนเนี่ยทำนาพูดง่ายๆต้องทำนากันนะเราก็ต้องมีพรรคพวกเวลาลงแขกเกี่ยวข้าวเนี่ยคำว่าลงแขกเกี่ยวข้าวเนี่ยคือ มาร่วมกันนะโดยไม่คิดค่าจ้างค่าออนอะไรเลยไม่คิดค่าแรงเลยมาช่วยกันได้ข้าวก็แบ่งกันไปอย่างนี้เป็นต้นก็คือเราต้องทำนุบำรุงอ่าพรรคพวกแล้วก็เพื่อวันหนึ่งเราได้ใช้แรงเขานะครับให้ดูแบบอย่างยนเยี่ยงอีกแล้วเห็นไหมให้ดูแบบอย่างไก่ดูแบบนกกระทาเวลามันเจออาหารมันคุยเสร็จปุ๊บมันไม่ได้กินคนเดียวมันจะเรียกลูกหลานมาจิกกินเรียกลูกๆมาก็เหมือนกันเขาต้องการสอนว่าเวลาเรามีอะไรเราก็แบ่งกันเรามีของกินเรามีอะไรกันเราก็แบ่งกันไปในสมัยอดีตก็ประมาณนั้นอ่ะอ่าอะไรมุฟแลกกันไปแลกกันมานะครับระบือระบินอย่าฟังคำคือข่าวลือคำว่าระบือระบินนี่นะข่าวลืออย่าเพิ่งเชื่อนะครับเมื่อก่อนมีแล้วข่าวลือนะครับอย่าเพิ่งเชื่อการจะทำอย่าด่วนได้ทำอะไรอย่ารีบด่วนแปลว่ารีบอย่ารีบทำอะไรค่อยๆใช้สติอย่ารีบร้อนอย่าใช้คนบังบท อ่า อย่าใช้คนบังบทคืออะไร คนบังบทก็คือคนทำอะไรปิดปิดบังบังอย่าไปใช้เขานะครับอย่าไปใช้คนเหล่านี้คือเราก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนจากเขาก็ได้ทดแทนคุณท่านเมื่อยากนะครับอันนี้หมายถึงคนที่มีพระคุณของเราใครก็แล้วแต่คุณตัวนี้นะไม่ใช่แปลว่าคุณนะคุณในนี้คือพระคุณนะครับทดแทนพระคุณของเขาเมื่อเมื่อเขา ยากไร้นะครับเราต้องทดแทนคนนี้เขาเคยช่วยเราตอนเขารวยแต่ตอนนี้เขาจนเราก็ต้องช่วยเมื่อเรารวยขึ้นฝากของรักจงพอใจจะเอาของอะไรไปฝากใครก็แล้วแต่เราต้องพอใจมีความยินดีในของสิ่งนั้นเฝ้าเท้าไทยอย่าทนงอ่าเท้าไทยในที่นี้คือเจ้านายพระมหากษัตริย์อะไรอย่าทนงอย่าโอ้อวดอย่าอวดดีนั่นเองภักดีอย่าจงเกียรติไอ้ภักดีจงอย่าเกียรติก็คือจงมีความจงรักภักดีนะครับนั่นเองเจ้าเครียดอย่าเครียดตอบเจ้าโกรธอย่าโกรธตอบนะครับอ่าเจ้าในที่นี้ก็คือเจ้านายพระมหากษัตริย์ใครก็ได้นะครับในสมัยอดีตนะครับเขาก็เลยสอนว่าเขาเขาโกรธก็พยายามอย่าโกรธตอบนั่นเองก็คือพูดง่ายๆคือสอนให้เราระงับความโกรธให้ได้นั่นเอง นอบนบใจใสสุดให้รู้จักการนบนอบอ่อนน้อมด้วยใจที่บริสุทธิ์นะครับอย่าขุดคนด้วยปากอย่าเที่ยวเอาเรื่องของคนอื่นมาพูดมาว่าเขาเรียกกันว่าขุดขุดเอาเรื่องเก่าๆของเขามาเรื่องเสื่อมๆเสียๆเอามาว่าอย่าถากคนด้วยตาอ่าถากนี่เป็นเป็นคำกริยานะครับเราจะใช้เช่นถากหญ้าทีนี้เอามาใช้กับสายตาก็คือแสดงว่าต้องเป็นสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามอย่าใช้สายตาแบบนี้ดูถูกคนอย่าพาผิดด้วยหูอย่าเชื่ออะไรเพียงแค่ได้ฟังมาอ่านี่นะอย่าเชื่ออย่าอะไรเพียงอย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่แค่ได้ฟังมาต้องเห็นกับตาถึงจะดีอย่าเรียนครูเตือนด่าเรียนก็เรียนตัวนี้ลอลิงแปลว่าล้อเลียนอย่าล้อเลียนครูเวลาเขาเตือนเขาด่านะครับเด็กๆจะเป็นการ เวลาครูทำทีทำท่างั้นก็จะฝึกทำตามทำทีท่าล้อเลียนตามโบราณไม่ได้ห้ามทำนะครับอย่าริกล่าวคำคดคือคำโกหกนั่นเองอย่าริก็คืออย่าเริ่มอย่าฝึกนั่นเองถ้านักเรียนฝึกโกหกแม้แต่เรื่องนิดๆนักเรียนโกหกแล้วอ่ะต่อไปอ่ะเรื่องใหญ่แค่ไหนนักเรียนก็โกหกได้เขาเลยสอนว่าอย่าเพิ่งริเริ่มถ้าโกหกไม่เป็นนะดีถ้าเริ่มโกหกเป็นแล้วหนึ่งครั้งมันจะโกหกสอง สาม สี่ต่อไปเรื่อยๆคนทรยศอย่าเชื่อรู้ว่าคนนี้มีความทรยศไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์อย่าได้เชื่อเขาอีกเลยคนเหล่านี้ต่อให้เขาจะกลับมาดียังไงในคำโบราณบอกอย่าได้เชื่ออีกเลยนะครับเมื่อถ้าเขาได้ทรยศไปแล้วเนี่ยยากหรอกมันเป็นนิสัยของเขาไปแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่ง ถ้าปัจจุบันเราบอกว่าเราต้องให้โอกาสอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าในอดีตนะคือเขาก็สอนเลยว่าอย่าเชื่อนะครับ อย่าแผ่เผื่อความผิดเรามีความผิดเราทำความผิดถ้ามันเป็นความผิดของเราหรือ เราไม่ต้องไปแผ่ไม่ต้องโยนความผิดคำตรงนี้นะตรงๆเลยก็คืออย่าโยนความผิดให้คนอื่นไม่ใช่แผ่เผื่อพอพูดว่าแผ่เผื่อนี่ดูเหมือนดีนะแต่ในที่นี้ก็คืออย่าโยนความผิดให้คนอื่นอย่าผูกมิตรคนจรคนจรคือคนแปลกหน้า ไม่ให้ผูกมิตรกับคนแปลกหน้ามีคำคำสอนบางอันอ่าก็ จะค้านๆกันจะไม่ค่อยไปทางเดียวกันนะครับบางอันก็บอกว่าให้เราคุยกับทุกคนแหละแต่อันนี้บอกว่าอย่าผูกมิตรคำว่าผูกมิตรอาจจะลึกซึ้งกว่าก็คืออย่าแบบสนิทสนมเอาแค่พอคุยแค่นั้นพอท่านสอนอย่าสอนตอบคำว่าท่านนี้ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่สอนอย่าสอนตอบก็คืออย่าเถียงนั่นเองอย่าเถียงคำว่าสอนตอบในนี้คือเถียงความชอบจำใส่ใจสิ่งดีๆจำเอาไว้อะไรที่เป็นสิ่งดีจดจำไว้ระวังระวัยที่ไปมาไปไหนมาไหนเหมือนกันเหมือนอันก่อนหน้านี้ก็คือให้มีความระมัดระวังนั่นเองเมตตาตอบต่อมิตรให้มีความเมตตาต่อมิตรต่อเพื่อนคิดแล้วจึงเจรจาอ่าอันนี้คิดไว้นะคิดแล้วจึงเจรจาคือรู้จักคิดก่อนพูดเจรจาแปลว่าพูดใช่ไหมเราต้องคิดก่อนพูดไม่ใช่พูดก่อนคิดนะครับอย่านินทาผู้อื่นเห็นไหมอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการนินทาในโครงโลกอันนี้ก็สอนเรื่องนินทาเห็นไหมอันนินทาที่ว่าเจ็ดวันไอ้อะไรไม่ใช่ อ่าห้ามเพิงไว้อย่าให้มีควันอ่าอันนี้ห้ามอะไรก็ห้ามไม่ได้ห้ามคนนินทาก็ห้ามไม่ได้ห้ามพระจะห้ามแสงอาทิตย์ห้ามส่องได้ถึงจะห้ามคนนินทาได้ก็แสดงว่าโบราณก็มีการนินทากันมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วนะครับอย่าตื่นยกยอตนคำว่าอย่าตื่นยกยอตนก็คืออย่ายกย่องตัวเองอย่าเที่ยวอูโอ้อวดยกย่องตัวเองตื่นตื่นทำนี่คือแบบอูยกย่องตัวเองใหญ่เลยได้รางวัลนี่มายกย่องตัวเองหรือแบบเที่ยวคุยเที่ยวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ก็คือค่อยๆค่อยๆอย่ารีบรีบ ยกย่องตัวเอง คนจนอย่าดูถูกอันนี้ตรงตามตัวเลยคืออย่าดูถูกคนจนนั่นเองปลูกไมตรีทั่วชนคำว่าปลูกไมตรีทั่วชนคือ มีมิตรกับทุกคนนะครับผูกมิตรได้กับทุกคนเห็นไหมกูที่ครูบอกค้านกันไปค้านกันมาเมื่อกี้คนแปลกหน้าบอกอย่าไปผูกมิตรแต่นี่บอกว่าทุกคนให้ผูกมิตรเลยนะครับตระกูลตนจงคำนับ ตระกูลก็คือวงตระกูลของเรานะครับต้องคำนับก็คือ เคารพวงตระกูลของเรานะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่แต่ดั้งแต่เดิมมาเนี่ยเราก็ต้องเคารพเพราะว่าถือว่าเป็นวงตระกูลของเราอย่าจับลิ้นแก่คนก็คืออย่าเที่ยวจ้องจับคำพูดของคนว่าคนนี้เขาพูดมาเนี่ยไอ้ตรงนี้ผิดไอ้ตรงนี้เชื่อมโยงไปตรงนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยอย่าเที่ยวจับคำจับจับลิ้นเนี่ยลิ้นเป็นของไม่มีกระดูกใช่ไหมมันป้อแป้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้โบราณบอกว่าอย่าไปอย่าไปจับจิ้นอย่าไปจ้องจ้องหาความผิดจากคำพูดของคนอื่นน่ะไม่เอานะครับท่านรักตนจงรักตอบท่านก็คือผู้หลักผู้ใหญ่รักเราเนี่ยเราต้องรักท่านตอบนะท่านนอบตนตนจนจงนอบแทนคำว่านอบคืออ่อนน้อมลงมาสมมุติถ้าเขาไหว้เราไหว้ท่านเราไหว้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บางคนรับไหว้ใช่ไหม เขาไหว้สวยกว่าเราอีกอะเราต้องไหว้ลงไปให้ต่ำกว่านี้อีกรอบหนึ่งนี่คือการการนี่ไงท่านนอบตนจงนอบแทนต้องรีบต่ำกว่าเขานี่คือการนบนอบอ่อนน้อมต่อกันความแหนให้ประหยัด ความแหนก็คือความความลับใช่ไหมความที่เราหวงแหนไว้นั่นเองความลับต่างๆเนี่ยจงประหยัดประหยัดไปว่าระมัดระวังจงระมัดระวังอย่าเที่ยวพูดอย่าเที่ยวบอกเผ่ากษัตริย์เพลิงงูอย่าดูถูกว่าน้อยอันนี้เขาบอกเป็นคำโบราณนะก็คือบอกว่าเผ่าเชื้อสายกษัตริย์เพลิงไฟนะแล้วก็งูต่อให้ตัวเล็กตัวน้อยแค่ไหนก็อย่าดูถูกอ่ะกษัตริย์ตัวเล็กแค่ไหนอ่ะเป็นลูกแค่ไหนเพลิงไฟมีน้อยแค่ไหนงูเห่าต่อให้ตัวเล็กแค่ไหนอย่าได้ดูถูกว่าน้อยนะครับคือสอนให้เราบอกว่าอย่าประมาทนั่นเองหิ่งห้อยอย่าแข่งไฟก็คือสอนให้เราว่าลำอา มีความเจียมตัวนะครับเหมือนหิ่งห้อยจะไปแข่งกับแสงไฟยังไงก็สว่างสู้ไม่ได้ก็คือให้เรารู้จักศักยภาพของตนเองอย่าปองภัยต่อเท้าก็คืออย่าคิดร้ายต่อเท้าเท้าในนี้ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่กษัตริย์พระมหากษัตริย์เจ้าหลับเจ้านายอย่างนี้เป็นต้นอย่าปองภัยอย่ามักห้าวพลันแตกก็คืออย่าห้าวห้าวก็คืออย่าก้าวร้าวนั่นเองเพราะมันจะทำไมมันจะแตกหักคำว่าแตกหักในนี้ก็คือทะเลาะกันนั่นเองอย่าเข้าแบกงาช้างอ่าอันนี้ต้องตีความสองตลบอย่าเข้าแบกงาช้างก็คืออย่าไปงาช้างอยู่กับตัวช้างช้างแต่ละตัวไม่ใช่น่ารักนะเราเห็นตามสวนสัตว์นี่คือฝึกมาแล้วแต่ช้างอื่นๆนี่เราไปเข้าใกล้นี่ถึงกับโดนเหยียบเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คืออย่าเข้าแบกงาช้างก็คือความหมายตรงๆก็อย่าอย่าไปแบกงาช้างแต่ความหมายโดยในก็คืออย่าทำอะไรที่ อาจจะเกิดความเดือดร้อนกับเรา อย่าออกก้างขุนนางคำว่าออกก้างก็คืออวดดีกับเราขุนนางเจ้านายอย่างนี้เป็นต้นปางมีชอบท่านช่วยปางป่วยท่านชิงจังชังเพราะถ้าเรามัวแต่อวดโอ้อวดกับเจ้าหลับเจ้านายเนี่ยเมื่อใดปางแปลว่าครั้งใช่ไหมครั้งเรามีเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือเราแต่ครั้งเราเจ็บป่วยหรือยากจนเขาก็จะเกลียดเราได้ถ้าเรามีความออกก้างตั้งแต่ต้นนะนะออกก้างก็คือโอ้อวดกับเขาพิจะบังบังจงรับอ่านี่ยาวเลย ผิจะบังบังจงรับผิจะจับจับจงมั่นผิจะคั้นคั้นจงตายผิจะหมายหมายจงแท้ผิจะแก้แก้จงกระจ่าง อ่ายาวเลยผิแปลว่าถ้าใช่ไหมถ้าจะบังบังให้มิดเลย ถ้าจะจับจับให้แน่นเลยให้มั่นแปลว่าแน่นถ้าจะคั้นคั้นให้ตายไปเลยคั้นในที่นี้คือคั้นเอาความจริงนะครับผิจะหมายหมายจงแท้ต้องการอะไรเอาให้ได้นะครับผิจะแก้แก้ให้กระจ่างมีปัญหามีเรื่องอะไรมีโจทย์อะไรคณิตอะไรแก้ให้กระจ่างเลยเลยอ้าวแล้วสอนอะไรเราสอนให้เรามีความ จริงจังทำอะไรทำด้วยความจริงจังนั่นเองนะทั้งหมดเนี่ยกี่วรรคเนี่ยสอนเรื่องความจริงจังตั้งมั่นให้เรามีความมุ่งมั่นและจริงจังอย่าอย่ารักห่างกว่าชิดอ่าคำว่ารักห่างกว่าชิดคืออย่ารักคนข้างนอกมากกว่าคนในครอบครัวความหมายมีสองแบบนะอย่าอย่าอย่ารักห่างก็คืออย่ารักห่างๆกว่าชิดๆนี่ความหมายโดยตรงเลยแต่ถ้าความหมายโดยในหมายถึงอ่าอย่ารัก คนข้างนอกมากกว่าคนในครอบครัวส่วนใหญ่เราจะมักรักคนข้างนอกมากกว่านะเพื่อนฝูงเนี่ยเรารักกว่าพ่อแม่เพื่อนพูดเนี่ยไม่เป็นไรพ่อแม่พูดเนี่ยมีโทโสมีโมโหทันทีเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับโบราณก็สอนไว้คิดข้างหน้าอย่าเบาอันนี้คือสอนให้เรารอบครอบคิดอะไรขอให้รอบครอบรอบอ่าโทษทีให้มีความรอบคอบเข้าไว้นะครับคิดอะไรอย่าเบาอย่าเบาก็คืออย่าหูเบาอย่าเชื่อง่ายอะไรอย่างนี้เป็นต้นอย่าถือเอาตื้นกว่าลึก คืออย่าเอาอะไรตื้นๆอย่าคิดอะไรตื้นๆเพียงตื้นๆให้ให้คิดให้ลึกๆคำว่าให้คิดลึกๆนี่ไม่ใช่คิดไปทางลามกนะคิดลึกๆคือคิดให้แบบถี่ถ้วนเมื่อเข้าศึก ระวังตนถ้าเข้าศึกในที่นี้คือเมื่อมีศึกสงครามให้ระวังตัวเองไว้นะครับอันนั้นนะในในอดีตนะเป็นคนเรียนความรู้เป็นคนความรู้สำคัญต้องเรียนเข้าไว้ จงยิ่งผู้ผู้มีศักดิ์ตรงนี้สอนให้เรารักในศักดิ์ศรีของเราถ้าเราจะต้องขายศักดิ์ศรีของเราเพื่อไปทำในสิ่งไม่ดีเราก็อย่าทำอย่ามักง่ายไม่ดีอันนี้สอนตรงตัวตัวเลยคืออย่ามีความมักง่ายอย่าตีงูให้แก่กาอันนี้คือสอนอะไรเราอะอย่าไปตีงูเพื่อให้อีกามากินตีงูอะไรต้องเป็นงูเห่างูมีพิษมันอาจจะฉกเราก็ได้แล้วให้อีกากาเป็นนกที่ ยังประโยชน์คือสร้างประโยชน์ได้น้อยมากในที่นี้อันนี้อ่าวรรคนี้เลยต้องตีความว่าอย่าทำอะไรที่ไร้ประโยชน์นะครับอย่าทำอะไรที่ไร้สาระไร้ประโยชน์อย่าตีปลาหน้าไซอันนี้เป็นสำนวนนะครับนักเรียนต้องจำเลยนะอย่าตีปลาหน้าไซไซเนี่ยเป็นอุปกรณ์ดักปลานะครับปลาจะเข้าไปในไซแล้วออกมาไม่ได้แต่ถ้าเราไปตีน้ำหน้าไซอ่ะปลาไม่มีทางว่ายเข้าไซแน่ซึ่งไซนี้เราอาจจะเป็นคนดักหรือใครคนดักก็แล้วแต่ เปรียบว่าไงมีความหมายโดยในว่าไงก็คืออย่าไปขัดขวางประโยชน์ที่กำลังจะเกิดกับผู้อื่นเขาเรียกว่าอย่าตีปลาหน้าไซ คือ เปรียบเหมือนปลาเนี่ยคือประโยชน์แล้วเราไปตีน้ำให้ปลาไม่เข้าไปหาเขาก็คืออย่าไปขัดขวางเขานั่นเองอย่าไปขัดขวางประโยชน์ของผู้อื่นนะครับอย่าใจเบาจงหนักอันนี้สอนให้เรามีจิตใจที่หนักแน่นเชื่ออะไรต้องต้องคิดให้หนักแน่นนะครับถ้าเชื่อแล้วก็ต้องหนักแน่นนะครับอย่าตีสุนัขห้ามเห่าอ้าวอันนี้อันนี้สอนอะไรเราอย่าตีหมาเวลาหมาเห่าทำไมอ่ะ อันนี้ต้องมีความหมายโดยในแน่นะครับอย่าตีหมาห้ามเห่าอย่าตีหมาเพื่อไม่ให้มันเห่าอ่ะห้ามทำไม อันนี้สอนอะไรเราความหมายโดยในคืออย่าขัดขวางผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีอยู่แล้วนะครับอย่าขัดขวางเขาหมาหน้าที่ของเขาคือเห่าการเห่าของเขาคือต้องเห่าคนแปลกหน้าโจรขโมยคนไม่รู้จักถ้าเราไปตีหมาจำนะครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามทีนี้หมาก็จะไม่เห่าอีกเลยทีนี้โจรเข้าบ้านมันก็นอนเฉยเลยไม่เห่าใช่ไหมเขาก็เลยสอนให้เราว่าอย่าขัดขวางอย่าขัดขวางผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วนะคะ ข้าเก่าร้ายอดเอานะครับข้าเก่าร้ายข้าเก่าในที่นี้คือคนใช้เก่าๆต่อให้เขาจะร้ายกับเราแค่ไหนเราไม่ได้ใช้เขาแล้วเราไม่ได้วันให้อดใจไว้อย่าเที่ยวว่าเขาอย่าเข้าตำหนิเขา นะครับต่อให้เขาร้ายแค่ไหนนะเพราะอะไรคนใช้เราในสมัยก่อนจะรู้ช่องนี้ทีไล่รู้ว่าเงินทองเก็บไว้ที่ไหนถ้าวันหนึ่งเราใส่โกรธเขาโมโหเขาด่าเขาไล่เขาเขาอาจจะแก้แค้นกลับมาเพราะเขารู้ทุกอย่างแล้วในบ้านเราโบราณก็เลยสอนให้ว่าข้าเก่าก็คือคนที่ดูแลอยู่กับเรามาตั้งแต่นั่งแต่เดิมเนี่ยพยายามเอาอกเอาใจเขาไว้อย่างนั้นเป็นต้นอย่ารักเหากว่าผมอันนี้ยาวเลยอย่ารักเหากว่าผมอย่ารักลมกว่าน้ำอย่ารักถ้ำกว่าเรือนอย่ารักเดือนกว่าตะวัน ทั้งหมดเลยสอนว่าเราอย่ารักเหากว่าผมนะถามว่าเหากับผมอะไรมีประโยชน์มากกว่ากันนักเรียนก็ต้องบอกว่าผมอย่ารักลมกว่าน้ำขาดลมกับคำน้ำอะไรเราตายขาดน้ำอย่ารักถ้ำกว่าเรือนเรือนกับถ้ำอะไรน่าอยู่กว่ากันก็ต้องเรือนอย่ารักเดือนกว่าตะวันไม่มีเดือนกับไม่มีตะวันอะไรเราตายเราถ้าไม่มีดวงตะวันเราตายเห็นไหมอันนี้สอนให้เรารู้จักพิจารณาว่าสิ่งใดมีประโยชน์เราควรจะเลือกสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่านั่นเองนะครับศพสิ่งสับโอวาทจะจบแล้วศพสิ่งสับโอวาทก็คือสับแปลว่ามาทั้งหลายมีโอวาทว่าคำสอนศพก็คือพบท่านได้พบคำสอนมากมายในโครงโลกไอใน สุภาษิตพระร่วงที่ตั้งแต่ตอนที่สองตอนแรกมาเนี่ยเยอะมากเลยผู้เป็นปราชญ์พึงสดับผู้เป็นปราชญ์ปราชญ์คือผู้รู้พึงแปลว่าควรผู้เป็นปราชญ์ผู้ที่จะเป็นผู้รู้ก็คือนักเรียนนี่แหละถือว่าเป็นปราชญ์ชั้นดีเลยต้องสดับสดับแปลว่าฟังนักเรียนต้องฟังไว้นะเนี่ยสิ่งที่ครูบอกบอกมั่งเนี่ยหรือว่านักเรียนไปอ่านเองเนี่ยนักเรียนต้องฟังตรับตริตรองปฏิบัติเอาไปคิดคำว่าตริตรองแปลว่าคิด เอาไปคิดคิดแล้วเอาไปปฏิบัติต่อสิ่งที่นักเรียนได้พบเนี่ยโอวาทก็คือคำสอนทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเอาไปคิดก่อนนะครับอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำอันไหนทำแล้วดีอันไหนทำเอาไปคิดคิดเสร็จปุ๊บเอาไปปฏิบัติ อ่ะทีนี้จบจบด้วยที่เคยบอกว่าร่ายสุภาพจะต้องจบด้วยโครงสองสุภาพอ่ะเข้าแล้วโดยอรรถอันถ่องถ้วนอรรถตัวนี้แปลว่าเนื้อหาโดยเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันถ่องถ้วนคำว่าถ่องถ้วนคือ ชัดเจนมันชัดเจนอยู่แล้วเพราะไม่ได้ยากอะไรมีแค่บางวรรคเท่านั้นที่ต้องตีความสองตลบแค่นั้นเองแถลงแปลว่าบอกนะครับแถลงเลสนะครับเลสในที่นี้แปลว่าแสดงให้รู้โดยทันทีนะครับแสดงให้รู้โดยทันที นะครับมีเลสสนายที่เขาบอกมีเลสในอย่างเงี้ยนะครับก็คือ เอ๊ะคนนี้มีลับลมคมในทำให้เราได้รู้ก็คือแถลงก็คือบอกให้รู้โดยทันทีแล้วและรู้เลือกมาแล้วเลือกล้วนที่เลือกมานี้นะสุภาษิตที่มาทั้งหมดนี้นะเลือกมาแล้วเลิศอ้างทางธรรมมีความดีเลิศเลิศแปลว่าดีใช่ไหมมีความดีมากในทางธรรมะแลนาก็คำสร้อยทั่วไปนะครับก็คือ เนื้อหาที่นักเรียนได้เรียนมาเนี่ยนะครับมีได้ชี้แจงได้บอกไว้อย่างชัดเจนหมดแล้วและได้เลือกมาแล้วว่าเป็นทางเป็นเรื่องที่ดีในทางธรรมะก็คือทางการปฏิบัติตนนั่นเองนะครับก็จบเรื่อง สุภาษิตพระร่วงนะครับในตอนที่สองมีสองตอนนะครับนักเรียนก็ลองอศึกษาฟังกันนะครับตรงไหนอาจจะครูพูดติดติดขัดขัดบ้างอะไรตรงไหนไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับนักเรียนที่อยู่กันมาจนจบจนถึงตรงนี้นะครับข้อสอบออกเนี่ยถ้านักเรียนไปฟัง ซ้ำอีกหรือพยายามทวนอีกนะครับแน่นอนนักเรียนจะทำข้อสอบได้นะครับเพราะข้อสอบก็จะถามประมาณนี้แหละว่าสุภาษิตนี้หมายความว่าอย่างไรผู้ใดปฏิบัติตามสุภาษิตนี้ได้เหมาะสมถูกต้องอะไรอย่างนี้นักเรียนก็สามารถเทียบเริ่มคิดนักเรียนก็ต้องคิดดูนะครับนี้เป็นต้นอ่ะขอบคุณมากครับนักเรียนแล้วไว้เจอกันอ่าเรื่องต่อไปครับ